ครับผมชัยธวัช ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกล วันนี้ ผมในนามพรรคก้าวไกลแล้วก็สสวายโยอัศวรุ่งเรืองนะครับใน ฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ จะมาขอยื่นนะครับคำร้องต่อประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับโดยใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 230 ประกอบกับมาตรา 231 นะครับ ร้องเรียนการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย นะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และเสนอแนะเพื่อให้มีการปรับปรุงกฎหมายจากกรณีการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 นะครับ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับหรือที่เราทราบกันดีว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้มีผล นะครับเป็นการปลดล็อก นะครับกัญชาออกจากยาเสพติดทำให้เกิดภาวะปัญหาณปัจจุบันนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดขออนุญาตให้สสวายโยนะครับ เชิญครับ
ครับขอบคุณ ท่านชัยธวัชท่านเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ อย่างหัวข้อที่ ท่านเลขาธิการเนี่ยได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับที่ท่านประธานเองก็ทราบท่านสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องของ กัญชาเป็นอย่างไรนะครับจากผลกระทบของประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับที่ทำให้มีการปลดล็อกกัญชาออกจากการเป็นพืชยาเสพติดตั้งแต่ประมาณสักวันที่ 9 นะครับมิถุนายน 2565 นะครับก็คือเมื่อพ้น 120 วันเป็นต้นไปแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมีการควบคุมออกมาเป็นสมุนไพรควบคุมนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นแหละนะครับว่าในตามหน้าข่าวต่างๆนะครับโดยเฉพาะนะครับในกรณีของเด็กและเยาวชนที่เราเห็นว่ามีการ เข้าถึงกัญชานะครับกันอย่างค่อนข้างแพร่หลายไม่เว้นแม้แต่ในสถานศึกษาเองก็ตาม ทำให้เราสะท้อนถึงภาพของสภาพบังคับของกฎหมายนะครับตัวพรบ ส่งเสริมการแพทย์แผนไทยนะครับที่บัญญัติประกาศออกมาให้ตัวกัญชาเนี่ยเป็น พืชสมุนไพรควบคุมนะครับและยังไม่สามารถให้เกิดสภาพบังคับที่แท้จริงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปที่ตัวต้นตอของปัญหา ว่าตัวประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 เนี่ยโดยความเห็นชอบโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการปปส.เนี่ยมีปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งทางพวกเราพรรคก้าวไกลเนี่ยพิจารณาดูแล้วเนี่ยเห็นว่าน่าจะมีปัญหา เพราะว่าเป็นประกาศที่ออกตามความของประมวลกฎหมายยาเสพติดที่เพิ่งบังคับใช้ไป แต่ว่าน่าจะขัดกับเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับหรือว่าตัว spiritual of law ของกฎหมายที่มุ่งหมายเจตนารมณ์เนี่ยเพื่อที่จะควบคุมการใช้รวมไปถึงการปราบปรามด้วยซ้ำนะครับตัวยาเสพติดเองนะครับแต่ว่าด้วยตัวประกาศเนี่ยที่ประกาศปลดล็อกกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดเนี่ย หลายๆความเห็น นะครับออกมาทั้งทางฝั่งนักวิชาการเองก็ตามทางฝั่ง นักกฎหมายทางฝั่งอัยการเองเนี่ยมีหลายท่านนะครับที่ออกมาให้ความเห็นว่าตัวประกาศตัวนี้ที่เป็นประกาศที่ออกจากกฎหมายแม่เนี่ย อาจจะมีการขัด กับตัว spiritual of law ของตัวกฎหมายแม่ที่ต้องการป้องกันและปราบปราม และการควบคุมการใช้ยาเสพติดนะครับ การกำหนดให้สารสกัด นะครับ ในปริมาณใดปริมาณหนึ่งก็แล้วแต่นะครับเป็นยาเสพติดแต่ตัวสารที่จะเอามาตั้งต้นมาสกัดเนี่ยไม่เป็นยาเสพติดผมยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านประธาน ฝากไปยังพี่น้องสื่อมวลชนด้วย ยกตัวอย่างสมมุตินะครับสมมุติเราบอกว่า เราบัญญัติให้น้ำนมเนี่ย นะครับเป็นยาเสพติดสมมุตินะ แต่เราบอกว่าแม่วัวเนี่ย ที่มีน้ำนมอยู่ในเต้าเนี่ย ไม่เป็นยาเสพติด มันขัดกันเองอยู่ในตัวโดยสภาพของความสัมพันธ์ของสารตั้งต้นและสารสกัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีนักวิชาการหลายท่านครับที่ออกมาให้ความเห็นในทำนองนี้และเราเนี่ยนะครับผมเองแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับแล้วก็ได้เสนอแนะกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปในการอภิปรายนั้นด้วยซ้ำว่าขอให้ท่านเนี่ยถอน ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยออกไปก่อนนะครับและสามารถย้อนกลับไปใช้ประกาศฉบับลงวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ได้ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยน่าจะสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายแล้วก็เจตนารมณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองด้วยซ้ำที่ต้องการบอกว่าปลดล็อกกัญชาเพื่อทางการแพทย์ ฉบับนั้นเนี่ยฉบับเดือนธันวาคม 2563 เนี่ยน่าจะสอดคล้องกับการใช้เพื่อการแพทย์มากกว่านะครับ นอกจากผลกระทบที่มีการขัดกันของกฎหมายผลกระทบที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ยังมีผลกระทบที่ 3 ที่อาจจะเกิดขึ้นกับระดับนานาชาติเพราะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยผูกพันอยู่ภายใต้ Single Convention on Narcotic Drug นะครับ 1961 เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว Convention ตัวนั้นเนี่ยนะครับบัญญัติว่าประเทศภาคีสมาชิกเนี่ย ย่อมที่จะให้ความร่วมมือร่วมกันนะครับในการควบคุมการใช้ยาเสพติดและสามารถใช้กัญชาได้ในกรณีเพื่อวิทยาศาสตร์และเพื่อการแพทย์เท่านั้น แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติในประเทศไทยเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นการนำกัญชาเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นพืชสมุนไพรควบคุมเนี่ยนะครับแต่นานาชาติก็ยังเป็นยาเสพติดอยู่เนี่ยนะฮะ เอามาใช้ผสมลงไปในอาหาร ใน soft serve และมีการโฆษณาโดยตัวรัฐมนตรีเองก็ตามนะครับเป็นภาพที่ปรากฏในสื่อมวลชนโดยทั่วไปเนี่ยคิดว่า วงการแพทย์เนี่ยคงไม่ได้เห็นว่าการใช้กัญชาผสมไปในอาหารหรือลงไปใน soft serve เนี่ยในไอติมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการแพทย์อย่างไร แบบนี้เนี่ยอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการถูกครหาหรือเกิดผลกระทบในเชิงนานาชาติได้นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องที่เป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยอาจจะมีปัญหาในระดับสากลด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช้อำนาจใช้สิทธิ์ครับตามรัฐธรรมนูญนะครับที่ท่านเลขาธิการเนี่ยได้ กล่าวไว้แล้วนะครับก็ขอให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนี่ครับได้ช่วยดำเนินการต่อนะครับส่งไปทาง ศาลปกครองนะครับโดยขอให้ทางศาลปกครองเนี่ยได้มีคำร้องนะครับ ให้เราเนี่ยมีคำร้องนะครับ คุ้มครองชั่วคราว โดยการ restrain เนี่ยคือ พักใช้ตัวประกาศ ฉบับลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 เนี่ยไปก่อน และสามารถที่จะยกประกาศก่อนหน้านี้ก็คือ 8 ธันวาคม 2563 เนี่ยมาใช้ได้ จากการที่เราตีความกันเราเห็นว่าประกาศฉบับลงวันที่ 8 ธันวาคม 2563 เนี่ย ยังมีผลใช้บังคับอยู่นะครับ ยังดำรงอยู่ใช้อย่างนี้แล้วกัน นะครับเพราะว่าตัวประมวลกฎหมายเสพติดเองเนี่ยนะครับ พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายเสพติดนะครับมาตรา 8 เนี่ยบอกว่าบรรดาประกาศเดิมนะครับ สามารถใช้บังคับอยู่เท่าที่ไม่ขัดกับประมวลและ กฎหรือกฎกระทรวงหรือประกาศเนี่ยที่ออกตามความแห่งกฎหมายแม่แห่งประมวลกฎหมาย ยาเสพติด แต่ไม่ได้บอกว่าสิ้นสภาพไป ใช้บังคับได้เท่าที่ไม่ขัดแปลว่ายังมีอยู่แต่หากมันขัดก็ไม่สามารถใช้บังคับได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ออกมาเนี่ยทำให้ประกาศฉบับ 8 ธันวาคมเนี่ยขัด กับ 8 กุมภาพันธ์ แต่ 8 ธันวาคมเนี่ยไม่ได้หายไป เพราะฉะนั้นถ้าศาลปกครองให้ความกรุณาในการคุ้มครองชั่วคราวเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนในขณะที่มีช่องว่างอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับในขณะที่สภาพบังคับไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ย น่าจะสามารถนำ ไม่ใช่น่าจะสามารถเนี่ยในเชิงวิชาการเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ได้อยู่แล้วนะครับในประกาศลงฉบับวันที่ 8 ธันวาคมซึ่ง ประกาศตรงนั้นเราเห็นด้วยนะครับว่ามันเป็นไปเพื่อทางการแพทย์จริงๆแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบให้ผู้ป่วยในปัจจุบันนะครับโดยผู้ที่คุณหมอต่างๆเนี่ยจ่ายยาที่เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเกี่ยวกับสารกัญชาเนี่ยสามารถยังคงใช้อยู่ได้ผู้ป่วยก็ยังคงสามารถใช้อยู่ได้ ในส่วนข้อกังวลว่าถ้าสมมติว่า จะเป็นการทำให้ผู้ที่ครอบครองอยู่นั้น กลับกลายเป็นความผิดขึ้นมาหรือไม่เนี่ย ทางพวกเราพรรคก้าวไกลก็มองว่าไม่นะครับเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ก็บอกอยู่แล้วว่ากัญชาเนี่ยเป็นสมุนไพรควบคุมตามพรบส่งเสริม ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยถูกต้องไหมครับและจะต้องมีถ้าจะซื้อขายครอบครองหรือว่าไปวิจัยอะไรแล้วแต่เนี่ยต้องมีการขออนุญาต ตามพรบดังกล่าว รายละเอียดตามกฎกระทรวงถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ที่ขออนุญาตแล้วอย่างถูกต้องเนี่ยยังไงก็ตามกฎหมายตาม ตัวประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตรา8นะครับกฎหมายที่ขณะที่ใช้อยู่ในขณะที่ทำความผิดเนี่ยยังไงเราเลือกที่เป็นคุณกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาในทางปฏิบัติอะไรนะครับแต่ว่าจะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความชัดเจนมากขึ้น จนกว่าที่จะมีกฎหมายออกจากสภา มาควบคุมจริงๆที่เรามายื่นวันนี้นะครับ เพราะว่าเราอภิปรายไปแล้วนะครับสื่อสารกันในสภาไปแล้วนะครับมีการสื่อสารกันผ่านหน้าสื่อมวลชนไปแล้วในการแนะนำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยปฏิบัติอย่างคำแนะนำที่เราว่าไปเพื่อผลประโยชน์ของสังคมและประเทศชาตินะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการตอบสนอง เราก็หวังว่าจะมีกฎหมายที่ผ่านจากสภาผ่านจากผู้แทนของประชาชนออกมาก็คือตัวร่างพรบกัญชากัญชงแต่ก็อย่างที่ท่านประธานเห็นแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทางสื่อมวลชนเห็นนะครับว่า มันอาจจะมีความขรุขระหรือมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สามารถออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่า เราทำอย่างเงี้ยกันไว้อีกชั้นหนึ่งน่าจะดีกว่านะครับทำคู่ขนานกับสภาไปถ้าสภามีกฎหมายออกมานะครับก่อน แล้วสามารถควบคุมได้ดีก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาหรือไม่สามารถออกมาได้หรือออกมาแล้วไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้ศาลปกครองเนี่ยนะครับโดยตัวแทนก็คือทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากขอบคุณครับ
ครับ ก็ในชั้น ฎีการับเรื่องเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบนำเสนอต่อผู้ตรวจการแผ่นดินโดยเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญยื่นเรื่องเลยครับ
อันนี้เราเก็บ
เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
เซ็นเตอร์ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ โทษที ค้างไว้ก่อนนะครับ
นี่เห็นเบอร์นี้
เรียบร้อยนะครับ
ที่มีเข้าไปใน เอกสาร มีเบอร์มีอยู่
ครับยังไงฝากทางผู้ตรวจการไว้ด้วยครับ
ครับ
ได้พิจารณา
ก็จะเร่งพิจารณาดำเนินเรื่องนะครับ
เพราะว่าเราคิดว่า ภาวะสถานการณ์ที่เราทำงานตรงนี้ไม่น่าจะเป็นผลกระทบอะไร
ครับอันนี้เป็นเรื่องเลขที่เรื่องเรียนนะครับแล้วก็เลขติดตามเรื่องนะครับ
ใช่ครับ
เรื่อง ครับ เรื่อง
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
เอกสารสองท่านครับ ท่านนะขออนุญาต ดูเอกสารท่านครับ อยากให้โต๊ะที่ดูเอกสารท่านครับเอกสาร
ได้ครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็ดีนะ มีอะไรบ้าง